โอเคนะกลับมาครั้งสำหรับไหมครับนะเฮ้ยไม่ใช่ โอเคนะกลับมาครั้งสำหรับรายการนะ รายการ เอ็ม ดี เนี่ยโฟตอนนี้กำลังมีรายการใหม่แล้ว กำลังสร้างอยู่นะตอนนี้ก็คือรวบรวมหา อินสเตอร์ใหม่นะ ก็นี้มาทำอะไร มาทำอะไรล่ะมาสอนโหลดเกม Minecraft นะ ก็ก่อนอื่นเลยเปิด Google Chrome เข้ามาอันนี้ผมอัปโหลดเออไฟล์ทิ้งไว้นะ โอเคเข้าเอ้ยแปะแปะอะไรนี่ ลบลบลบนะฮะ เข้าเข้าไปที่เว็บนี้นะ เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิป อ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ได้ไม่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 เป็นไรเดี๋ยวซูมให้ อยู่ไหนเนี่ยมันมันมันซูมได้อะ กำ เละ ซูมยังไงเนี่ย ซูมยังไงซูมยังไงอะล่ะ ซูมซูมยังไง มันมันมันซูมยังไงเนี่ย แป๊กเลย ทางเฮ้ย ไม่ได้ กำ ซูมไง โอเคฮะช่าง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 นะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็ได้ แป๊กเลย ลบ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  ลบโอเคต่ออ่ะเข้าเว็บนี้ เว็บนี้นะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่าง description นะฮะเข้าไปแล้วปุ๊บ รอ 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 โอเคมาแล้วเข้าเข้ามาเสร็จนะให้เราล็อกอินนะฮะ สมัครก่อนใครที่ยังไม่มีนะสมัครเอานะ เว็บนะ my little pony bth cc นะก็ เห็นเห็นไหมฮะตรงนี้ โหลด Minecraft ของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ โอเค ก็กดไป มันจะมาอยู่วันนี้ก็ โหลดเลยฮะ รอนี่ฮะรอห้าวิ โอเค รอ เดี๋ยวพอโหลดเสร็จเดี๋ยวจะจะกลับมาอีกทีนะ อ่า พอกลับตรงนี้กดเราเราโหลดตรงนี้เลย ฮะ อ่ะ กดเลยนะฮะ ผมโหลดละ เดี๋ยวเจอกันอีกทีฮะ โอเคฮะ กลับมากันต่อนะ หลังจากที่เราโหลดไฟล์อันนี้มาแล้วนะฮะ นี่ฮะ นี่ไฟล์อันนี้เราก็จะได้อันนี้มา นี่อันนี้ ซึ่งอันนี้ฮะมันมีประโยชน์ยังไงเหรอ มันเอาไว้ติดตั้งได้นะฮะ ก็ double click ที่มันเลย run นะฮะ ก็กดต่อไปนะไอ้เป็นของ เอ็ม ซี Sky นะ เพราะว่าผมไม่มีเวลาอัปโหลดนานขนาดนั้นนะ ก็มันจะมีแบบฟอนต์นะฮะ แล้วก็ chicken อะไรไม่รู้นะ แล้วก็อันนี้ฮะโค้ด chicken อะไรไม่รู้นะ แล้วก็อะไรไม่รู้นะฮะ แล้วก็ ไม่ไม่อันอันบนนี้ไม่ อะไรเลยนะฮะ ก็ถ้าใครจะไม่ได้ไม่อยากให้เขาไปติดตั้งอะไรจะลงอะไรเองก็เอาข้างบนนี่นะฮะ ข้างบนนะฮะ แต่ถ้าอยากใครอยากได้แบบ ลง mod ในฟอนต์แล้วก็อันด้านล่างนะฮะ ผมเอาอันบนแล้วกัน กด next ไปเลยฮะ แล้วก็ ตรงนี้แนะนำฮะอย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลยดีกว่า กดต่อไปเลยฮะ กด เริ่มเลยนะฮะ สดๆฮะ สดๆนะ กี่นาทีละหนึ่งนาที สี่นาทีกำ นะ เสร็จแล้วก็กดยกเลิกนะฮะ แค่นี้นะคุณก็จะได้ตัวเกม Minecraft มาแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ